อืมลูฟี่หกดาวอย่างนั้นเหรอ ไม่ไม่ไม่ถึงแม้ว่าผมจะได้มันมาง่ายง่ายก็เถอะนะครับแต่ว่าหกดาวตัวแรกในรหัสนี้เนี่ยนะครับ มันต้องเป็นไอเฮียนี่เท่านั้น ไอต่อก่อนจะไปรับชมคลิปกันนะครับผมมี stream ทุกวันที่ Nimo TV นะครับเริ่มตั้งแต่เวลาสองทุ่มเป็นต้นไปนะครับผมผมจะ stream เกม Roblox Roblox และก็ Roblox นะครับผมอย่าลืมเข้าไปดูกันนะฮะลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้เลย คลิปนี้อัดต่อจากคลิปที่แล้วเลยนะครับอารมณ์ผมกำลังมานะครับผมวันนี้เนี่ยผมต้องได้นารูโตะหกดาวเว้ยแต่มันยังไม่ใช่คลิปนี้แน่นอนนะ <laughs> ก็สวัสดีทุกคนนะครับตอนนี้เราอยู่ในเกม Roblox นะครับผมกับ map All Star Tower Defense นะครับผม map ที่น้องๆทุกคนชอบมากเลยนะครับแล้วผมตอนนี้ก็กำลังมีไฟเกมนี้มาก นะฮะหลังจากคลิปแรกๆนะครับผมที่ผมเล่นโดยที่มีแค่ไออูซบโง่ๆนะครับผมแล้วก็คิดคอนเทนต์บ้าๆบอๆแล้วเนี่ยนะฮะ เราจะมาสุดกันที่วันนี้แหละคือจริงๆก็ไม่ใช่สุดวันนี้เรากูพูดไปงั้นแหละเราก็ยังจะคงบ้าๆบอๆอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆนะฮะเราจะเป็นตัวตลกในวงการต่อไปผมอุตส่าห์ยอมเล่นไก่ให้น้องๆทุกคนดูถูกดูแคลนนะครับในคลิปต่อๆมาเนี่ยนะครับแต่มันจะไม่ใช่ต่อจากนี้อีกแล้วก็แน่นอนนะครับผมวันนี้เนี่ยเราจะมาอัพนารูโตะของเรานะครับเออไม่ ไม่ใช่นารูโตะซาลูโตะนะฮะอ่านยังไงนารูโตะครับผมมันตัว Z นะครับตัวเบลเลอร์ใหญ่เท่าบ้านเนี่ยฮะแต่เราก็เรียกนารูโตะไปนั่นแหละนะครับคือดูหน้าเนี่ยมึงก็ กูทำใจเรียกซาลูโตะไม่ลง <laughs> ป่ะเดี๋ยวเราจะมาอัพเวลของพี่นารูโตะแล้วนิดหน่อยนะครับเมื่อกี้ผมไปลง Infinite มานะครับผมซึ่งก็น่าจะมีแค่นี้นะฮะโอเคมีแค่นี้นะฮะเลเวลเพิ่มไปนิดนึงแดกเยอะๆจะได้ตัวใหญ่ๆนะลูกนะจากนารูโตะตัวแรกที่เกมแจกมาตอนนี้เนี่ยเขาได้มีเลเวลหนึ่งร้อยสิบสี่แล้วกับสี่ดาวของเขาแต่ว่าวันนี้ครับเราจะมาเปลี่ยนโฉมเขาให้เป็นห้าดาว โอ้โหตื่นเต้นมากเลยโอ้โห damage นี่ up จาก ยี่สิบสองจุดเจ็ดสาม นะครับไป ห้าสิบหกจุดแปดสี่ เลยว่าโอ้โหนะฮะระยะการโจมตีก็เพิ่มมากขึ้นนะฮะซึ่ง cooldown ในการตีก็เพิ่มมาอีกสองเท่านะฮะโอ้โหแต่ไม่เป็นไรนะครับผมผมรักนารูโตะนะครับผมอัปเกรดไปเลย อ้าวเอาอีกแล้วนะฮะเหี้ยเหมือนเดิมเลยเหี้ยดูนะกูลืมเอาตัวออกแป๊บแป๊บ กูอัพถูกตัวโอเคถูกตัวโอ้โหรูปไอคอนนี่คืออย่างเท่ตอนนี้นะฮะนารูโตะของเรานะครับผมอยู่ในโหมดคุรามะแล้วนะครับแต่ว่ายังไม่สุดนะครับผมคือมันยังไม่ใช่แบบว่ามีเสื้อคลุมอ่ะนะเม่ เฮ้ยผมว่าแม่งเริ่มเท่แล้วนะเอาจริงอ่ะโอ้โหเวลาเดินนี่มีเอฟเฟกต์ด้วยนะนี่ดูสิฮะแบบมีเป็นควันๆว่ะแต่แม่งเท่มากเลยนะเอาจริงผมว่าร่างห้าดาวนี่แม่งเท่กว่าร่างหกดาวอีกนะเว้ยคือมันยังมองรู้เรื่องว่าเป็นนารูโตะอยู่เข้าใจปะคือหกดาวก็ไม่ใช่ว่าไม่รู้หรอกแต่ว่ามันมันยุ่งเหยิงไปหมดเลยมันเหมือนศาลพระภูมิอะมึงมึงรักนารูโตะจริงปะเนี่ยโอเคนะฮะวันนี้เราจะพาน้องโตะของเรานะครับไปลงเอ่อของหนักกันเลยแล้วกันโหมด infinite นะฮะจัดไป <laughs> ลงตัวเดียวด้วยคือถ้าไม่บ้าเนี่ยไม่ใช่ช่องกูจริงๆอ่ะ ซึ่งแน่นอนนะครับ map ที่เราจะลงนะครับผมก็ต้อง map โคโนฮะอยู่แล้วนะครับผมกดเริ่มไปเลยเห็นนารูโตะห้าดาวอยู่บนบ่าขนาดนี้นะคงไม่มีใครกล้ามาหรอกครับผมเขาคงแบบ นี่นี่เอานารูโตะห้าดาวลง Infinite เหรอมึงคิดอะไรอยู่เดี๋ยวกูขออนุญาตปิด skip wave ก่อนนะ <laughs> เดี๋ยวมอนมาเยอะเกินเดี๋ยวจะไม่ไหวซึ่งนี่ก็จะเป็น map Infinite ของโคโนฮะนะครับซึ่งโหมด Extreme ไปสิเฮียกลัวไม่ไหวนะ <laughs> กลัวแม่งไม่น่าไหวแน่นอนอ่ะอ่ะเดี๋ยวเราลองดูก่อนแล้วกันนะครับผมโอ้โหซึ่ง rank การตีนี่ก็ยังอุบาทเหมือนเดิมนะโอ้ยเป็น เอ โอ อี ด้วยนะครับเดี๋ยวผมวางไว้ตรงนี้ Let's go นารูโตะฉันเชื่อว่านายทำได้นี่นี่ครับผมโอ้โหคือแม่งเท่มากเอาจริงๆคือมันยังมองออกว่าเป็นนารูโตะนะครับผมแล้วลวดลายของเขาเนี่ยผมบอกเลยว่าเฟี้ยวนะครับผม damage เริ่มแรกอยู่ที่ห้าสิบนะครับผมมาดูกันนะว่านารูโตะในโหมด Infinite Extreme จะเป็นยังไงนะฮะ คือผมว่ามันไม่ไหวอยู่แล้วนะครับผมอันนี้ผมไม่เคยลองนะอันนี้ลองครั้งแรกเลยกูจะลองดันด้นเท่าที่จะทำได้แล้วกันมอนออกมาแล้วนะฮะเลือดสตาร์ทอยู่ที่สี่ร้อยเฮ้ยอาจจะไหวก็ได้นะเว้ยเฮ้ยพอผ่าน wave แรกๆไปเนี่ยอาจจะไหวนะครับผมแต่ว่ากูกลัวมันจะโอ้ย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 เฮียมีตัววิ่งเร็วด้วยชิบหายแล้วมึงยังไงต่อต่อมึงตึงแล้วนะฮะแรงการตีมึงมีแค่อยู่แค่นี้เฮ้ยโอ้โหนี่มีแบบ แบบ แค่นั้นนะมีแค่นั้นนะครับผมซึ่งมอน <laughs> เลือดแทบไม่ลดเลยเฮียเฮ้ย skip wave ไป skip wave กูรอมาวางข้างหลังไอ้เหี้ยแต่วางข้างหลังมันก็ทำอะไรไม่ได้อยู่ดีดีหว่าไอ้เหี้ยเอ้ยคือคือคือเออโตะ พังครับ <laughs> พังก็อย่างที่กูคิดจริงๆนะฮะมันไม่ไหวครับผมมันจะเอาอะไรไปไหวนะฮะ damage แค่ห้าสิบเนี่ยผมมา extreme นะฮะนี่มึงทะลึ่งเกินไปแล้วนะครับผมจนจะ wave สามไปแล้วเนี่ยตังกูยังไม่พอซื้อตัวเลยนะครับผมเอามาฮะมอนเฮ้ยแต่ผมมีความหวังว่ะนารูโตะผมต้องต้องผมต้องเชื่อมั่นในนารูโตะผมดิเอ้ยนารูโตะลูกพี่ผม
แต่วันนี้ถือว่าไม่เป็นรุ่นพี่ผม
นี่มึงฆ่าได้สักตัวหรือยังนะตรงนั้นนะฮะไอ้โตะเออเออเออ skip skip โอ้ย จบแล้ว จบจริงอันเนี้ยอันนี้จบจริงอันนี้จบแบบ <laughs> ไม่ไม่น่าจะไปต่อได้แล้วด้วยเชื่ออะไรวะทำไมทำไมแม่งรังแกโตะผมกันนะโหเอ้ยเนี่ยโหดูดี skill โตะผมอย่างเท่โอ้โหดีกว่าปลาคุณไหนโง่โง่กากากซะอีกนะฮะมีกระสุนวงจักรสามลูกนะฮะเออนะครับก็ fail กันไปนะครับไม่น่าจะได้ส้นตีนอะไรเลยนะครับทำ damage ไปแค่สี่ร้อยห้าสิบสี่ อุบาทไปแม่งเสียชื่อนารูโตะกูหมดเลยแล้วคนที่ทำเสียชื่อนี่ก็คือกูซะด้วยนะไปไม่เป็นไรนะครับผม Extreme ไม่ไหวเราลงแบบธรรมดาก็ได้ เนี่ยกูยืนดักเลยสัตว์ใครจะเข้ามานะกูไม่ให้เข้านะเว้ยมึงดูตัวที่อยู่บนบ่าเขาซะก่อนแล้วมึงจะหนาวและยิ่งถ้ามึงรู้ว่ากูเอามาตัวเดียวด้วยเนี่ยนะมึงจะหนาวไปใหญ่เลยมาเดี๋ยวเราวางนารูโตะไว้ที่เดิมเลยแล้วรอบนี้เนี่ยเราน่าจะต้องได้เล่นโหมดธรรมดา Extreme นี่อย่าหวังเลยนะฮะนารูโตะห้าดาวนะกูต่อให้มึงเวลตันมึงก็ไม่ไหวนะครับสำหรับห้าดาวอ่ะก็ถือว่าทำคอนเทนต์ขำๆแล้วกันนะครับวันนี้นะครับผมมาดูกันว่านารูโตะห้าดาวในโหมด Infinite เนี่ยนะครับตัวเดียวนะครับผมจะทำ damage ได้เท่าไหร่นะครับแล้วมันจะไปอยู่ wave ไหนนะครับผมซึ่งแน่นอนผมไม่ได้หมายถึงตัวเดียวแบบวางตัวเดียวทื่อๆแบบนี้นะแล้วก็เหมือนจะรู้อยู่แล้วว่ามันจะไปได้ wave เท่าไหร่นะครับผมเพราะ wave สิบสี่มันจะมีตัวแอร์มานะ ไอ้เหี้ยกูไม่น่าทำคอนเทนต์นี้เลยว่ะเอาเป็นว่าเราจะได้รู้ไงว่าเฮ้ยมันจะไปถึง wave สิบสี่หรือเปล่าไงเออเดี๋ยวครับผมเปิดมาฮะไอ้นี่กระจอกอยู่แล้วเฮ้ยตัวชั้นอีกคนนะครับผมซึ่งเอ่อ cooldown cooldown มันหกไงอ้าวเหี้ยแล้วไงไอ้เหี้ยมึงยังไม่ทันตีเสร็จเลยไอ้เหี้ยนี่ไปแล้วเฮ้ยเดี๋ยวก่อนไอ้โตมึงโอ้โหวิ่งออกมาหลังบ้านอย่างนี้นะครับผมซึ่งตัวนี้นี่เราน่าจะสบายนะ เออแต่ว่าไอ้ตัวนี้เนี่ยเราจะปล่อยผ่านไม่ได้นะครับผมจะโดน damage จากเจ้านารูโตะตัวนี้ไม่ได้นะครับผมอย่างน้อยถ้ากูจะแพ้เนี่ยกูขอแบบบึ้มเดียวบ้านแตกแบบตัวแอร์เท่านั้นอะไรเงี้ยถ้าเป็นไอ้ตัวง่อยๆแบบนี้เนี่ยผมไม่ปล่อยให้เข้าบ้านผมได้หรอกเนี่ยคือตาแดงมาขนาดนี้ก็รู้นะครับว่าของดีนะครับผมซึ่งตอนนี้เดี๋ยวเรารอแป๊บนึงฮะตังค์แล้วน่าจะพอทำได้อยู่นะครับผมเดี๋ยวเราวางประมาณตรงนี้ เร็วเร็วเร็วสี่ร้อยสิบสี่ร้อยสิบเร็วสี่ร้อยสิบเฮ้ยชิบหาย skip wave เอ้ยกดผิดเออโอ้โหเฮียวางตรงนั้นไม่ทันแล้วอ่ากูวางนี่แม่งเลยแล้วกันนะผมมามึงเจออืมเรียบร้อยนะครับแล้วมีตัววิ่งเร็วมาสองตัวนะผมซึ่งกู <laughs> ชัดเจนนะกูไอ้สักตัวหนึ่งเนี่ยมันน่าจะวิ่งเข้าบ้านได้นะฮะเพราะว่า cooldown ในการตีตัวนี้แม่งหกวิเลยนะครับโคตรจะนานเนี่ยผมเฮ้ยแต่ไม่แน่ถ้าเราวางดักตัวหนึ่งได้ตรงนี้เนี่ยมันอาจจะรอดก็ได้นะโอ้โหแต่ว่าผมว่าการโจมตีมันนี่ก็เท่มากๆเลยนะครับเนี่ยดูดิฮะโอ้โหปล่อยกระสุนวงจักรนะครับผมหลายๆมือพันกันไปเด็เออนะเอ้ยแต่ว่าถ้าเราอัปเกรดเนี่ยมันอาจจะเก่งขึ้นก็ได้นะเออแต่กูไม่ได้ต้องการให้มันเก่งขึ้นไงประเด็นกูต้องการให้มันจัดการในสองตัวนี้ตายตังมาตังมาเอ้ยวางไปเด้โอเค skip wave ไปเลยครับผมมาเราจะได้เวลาอัปเกรดนารูโตะตัวหน้าเราแล้วนะครับเพราะว่าแนวหลังตอนนี้เราไม่ต้องกลัวหาอะไรละซึ่งอัปเกรดไปเลเวลแรกเนี่ยเราใช้ตังค์สามร้อยสามสิบบาทนะครับผมซึ่งเราอัพไปเลยอ่าวงแรงเพิ่มขึ้นมานิดนึงนะครับ damage ขึ้นมาเป็นหนึ่งร้อย โอ้เอาเรื่องอันนี้เราอะเฮ้ยตรงนี้ไม่ไม่ธรรมดาเนี่ยซึ่งจากการอัพเลเวลแล้วนะครับสกง skill ก็ยังเหมือนเดิมนะครับผมซึ่งก็เดี๋ยวเรารออัพขั้นต่อไปเลยแล้วกันนะครับใช้ตังค์ประมาณหกร้อยห้าสิบบาทนะครับผมซึ่งอ่ามอน powerful มาแล้วนะครับผมซึ่งผมมองว่าไม่น่ากลัวเลย <coughs> วันนี้อัดคลิปรวดเดียวนะครับผมอาจจะใช้เสียงเยอะนะฮะตอนนี้เสียงกูเริ่มไปแล้วเนี่ยเออนะครับมีความแห้งนี่เราอัปเกรดมาอีกขั้นหนึ่งนะครับผมตอนนี้เนี่ย damage หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดนะฮะโอ้โหนี่มันร้ายกาจจริงๆเนี่ยผมซึ่ง <laughs> มึงชาร์จตีนานไปไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยนี่แม่งวิ่งนี่พ่อมึงนะเนี่ยพ่อมึงวิ่งผ่านฉลุยเลยอ๋อคือมึงไม่ตีพ่อมึงเหรอเออไม่น่าใช่นะฮะพ่อมึงกำลังจะตายแล้วแต่ตอนเนี้ยเอาไอ้เหี้ยที่เดินเดินเดินหลุดออกมาเฉยเลยนะฮะเฮ้ยยังไงนี่เฮ้ยไอ้โตมึงมึงมึงทำกูขายหน้าเนี่ยโตมึงเอาหน่อยดิโหผมมองว่าแรงการตีมันแคบมากๆเลยนะผมคือมันเป็นตัวที่เอาจริงๆนะไม่หกดาวอย่าเล่นเลยครับนารูโตะนะผมมันไม่มีประโยชน์เลยแล้วเฮ้ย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 มีเปลี่ยน skill โอ้โหแม่งเหมือนหกดาวเลยว่ะโอ้โหนี่ส่อแววหกดาวมาแต่ไกล คือคือเท่รู้นะแต่แต่ช่วยมีประโยชน์หน่อยอุ้ย damage ตอนนี้เนี่ยสองร้อยสามสิบหกนะฮะสุดยอดจริงๆเนี่ยโอ้โหตอนนี้นี่เรียกได้ว่าเริ่มมีลวดลายนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวกูวางเพิ่มอีกตัวหนึ่งแล้วกันนี่วางเพิ่มอีกตัวหนึ่งมอนจะได้หลุดออกไปได้น้อยหน่อยนะฮะเออข้างหลังเฮ้ยเฮ้ยโตะมินาโตะเอ้ยโอเครอดอยู่ คืออย่างน้อยเนี่ยตัวที่จะเข้าบ้านไปเนี่ยควรจะเป็นตัวบินเท่านั้นนะฮะเออตอนนี้เนี่ยผมมีปณิธานแน่วแน่นะครับผมตอนนี้เอากู skip wave ไปอีกรอบนึงฮะไอ้นี่ยังไง up ทีเก้าร้อยโอ้โหคือ damage มอนนี่คือเริ่มไม่ไหวแล้วนะฮะ wave เจ็ดนะฮะผมว่าไม่ถึง wave สิบสี่แล้วครับผมดูทรงแล้วแต่ว่าตัวที่เหลือไปข้างหลังนี่ก็ค่อนข้างบาดเจ็บกันพอสมควรนะฮะเจอข้างหลังผมจัดไปนี่ก็น่าจะเละอยู่เร็วๆเฮ้ยแปดร้อย แปดร้อยเร็วๆจะเก้าร้อยแล้วกูกูอย่างน้อยก่อนจะแพ้กูขอดู skill เวลตันของมันหน่อยอะมา up ต่อนะผมอ๋อตอนนี้นี่วงก็จะกว้างขึ้นนะครับ skill ก็น่าจะเหมือนเดิมนะฮะ damage ตอนนี้ up มาอยู่ที่สามร้อยเจ็ดสิบแปดเฮ้ยผมว่าไม่เลวนะสำหรับมือใหม่นะเออมือใหม่จริงๆนะอันนี้กูแนะนำนะครับผม damage ไม่น่าเกลียดเลยนะครับผมแต่ว่าอันนี้ผมก็ไม่รู้ว่าเรื่องเลเวลเนี่ยมีส่วนด้วยหรือเปล่านะครับเพราะผม up เวลมันมาเยอะอยู่เหมือนกันนะฮะซึ่งตอนนี้เอ่อข้างหลังสบายดีไหมไม่รู้แต่ว่าข้างหน้าตอนนี้ก็กระอักกระอ่วนอยู่นะผมว่าผม up ตัวหลังดีกว่ากูกลัวไอ้ก้อนนี้มันจะไม่รอดว่ะ <laughs> อ่าเดี๋ยวผม up ไปอย่างละหนึ่งอ่า damage ร้อยไหวอยู่มั้งโอเคไหวอยู่ไหวอยู่เดี๋ยวเรามาดูโฟกัสข้างหน้ากันต่อนะโอ้โหเฮียมอนแม่งเริ่มไหลแล้วนะฮะนี่นะฮะคือผลของการ skip wave นะครับโดยที่ไม่ดูอะไรเลยเนี่ยผมอ่ะเดี๋ยวผม up ตัวนี้ต่อแล้วกันโอ้โหข้างหลังตอนนี้ก็ค่อนข้างที่จะกระอักกระอ่วนนะครับคือมันตีทีเดียวก็ตายอ่ะแต่อยู่ที่ว่ามันจะได้ตีหรือเปล่านะครับผมเพราะว่า cooldown มันค่อนข้างเยอะมากๆนะครับหกวินะครับกับ damage แค่ร้อยเดียวเนี่ยมันก็เอ่อค่อนข้างที่ต้องรอนานผมว่ากูไม่ skip wave อะไรเฮียกูว่า skip wave มันจะตึงเอานะเอออย่างน้อยขอให้นารูโตะกูมีชีวิตรอดไปจนถึงเอ่อ wave สิบสี่ด้วยเถิดโหมากันเยอะเลยนะฮะข้างหลังตอนนี้เรียกได้ว่าต่อแถวขบวนพาเหรดกันมาเลยนะฮะไหวปะวะข้างหลังอะกูกลัวจะไม่ไหวแล้วเนี่ยจริงๆเดี๋ยวเรา up โตะตรงนี้สักนิดหนึ่งก็ได้ไหมเออคืออย่างน้อยตอนนี้กูได้เห็น skill เวลตันของมันไปแล้วกูเอาเป็นว่ากูนอนตายตาหลับแล้ววันนี้ตังเจ็ดร้อยมาแล้วตังเจ็ดร้อยเอ่อ up ตัวนี้ไปเลยหกร้อยห้าสิบจัดไปเพื่อน ก็เนี่ยแหละนะฮะเป็นยูทูบเบอร์ก็ต้องหาคอนเทนต์อะไรบ้าๆบอๆมาทำนะผมซึ่งอันนี้คอนเทนต์ก็ดูปัญญาอ่อนเกินไปหน่อยนะแต่ผมว่ามันก็เอ้ยเอ้ยเอ้ยอย่าอย่าได้เข้าบ้านเลยเชียวเฮ้ยเลือดเก้าแปดยังไงตายไหมตายนะครับผมหมายถึงกูจะตายนะครับเดี๋ยวเราอัปเกรดต่อเลยโอ้ยเฮียนี่แม่งน่ากลัวมากเลยเนี่ยผมว่ามันเข้าบ้านแน่ๆเลยฮะดูทรงนะผมเอ่อ cooldown ไม่น่าทันแล้วไม่มันจะเข้าบ้านแล้วไม่นะไม่ผมขอโทษที่ผม skip wave เอ้ยรอดอยู่รอดอยู่ให้เลือดร้อยสามสองยังไงเอ่ยไหวไหมสบายสบายอยู่เฮ้ยขออีกทีหนึ่งต่ออย่าให้มันเข้าบ้านอย่าให้มันเข้าบ้านมาเอ้ยรอดว่ะสบายเฮ้ยนี่มีเฮ้ยมันมีคาถามี skill ด้วยเหรอนี่กูเพิ่งเห็นขอใช้สิเฮ้ยมีแยกร่าง <laughs> มันมีแยกร่างด้วยว่ะเฮ้ยโคตรมาเฮ้ยเดี๋ยวขอดูที่ร่างแยกเขาทำอะไรได้บ้าง ปะ ฮะ อุ้ย คือแม่งวิ่งชนงี้เลยวะเออก็สมเป็นนารูโตะดีนะฮะแต่แต่คือ อ๋อวิ่งชนแล้วก็เลือดลด <laughs> เฮ้ยเจ๋งว่ะเฮ้ยเจ๋งนะเนี่ยเฮ้ยผมว่าไม่น่าเกลียดเลยนะโอ้สำหรับมือใหม่นะครับผมย้ำว่ามือใหม่จริงๆนะครับตัวนี้นี่ก็น่าสนใจซึ่งตัวนี้เราอัพตันแล้วเราใช้ skill ไปเลยนี่เราเรียกร่างโคลนมาเรียกจากบ้านเลยนะฮะมาเฮ้ยผมว่าตอนนี้เรา auto skip wave เลยป่ะเออ auto skip wave เลยความเดือดนั้นมันจะได้พลุกพล่านนิดนึงนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราอัพตัวนี้ไปอีกดอกหนึ่งผมว่าในวันที่เรา อัปเกรดนารูโตะเป็นหกดาวเนี่ยนะฮะแล้วเราจะทะลึ่งเอามันมาลงตัวเดียวแบบนี้เนี่ยนะฮะกูควรจะเอาตัวแอร์มาด้วยนะครับแล้วก็เอาตัวเอ่อปั๊มตังมาด้วยนะครับเพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยเราคงไม่ได้เห็นนารูโตะเวลตันแน่นอนผมได้ยินน้องๆหลายคนบอกว่าโหเฮียอัพทีเป็นล้านอะไรเงี้ยนะครับถ้านั่งเก็บตังทีละร้อยสองร้อยไปเงี้ยไม่ได้ทันแดกแน่นอนเนี่ยผมโอเคเดี๋ยวเรานี่ใช้คาถาแยกเงาพันร่างโอ้โหนี่มาแล้วฮะมาจากบ้านเราเพียบเลยนะครับผมเออนะครับผมนี่กูสแปมตัวเลยปะล่ะฮะสแปมตัวเลยแล้วมึงเจอแบบ family นี่กูวางสามประตูมุมเลยมึงเฮ้ยไหวนะเว้ยเฮ้ยผมว่าไม่น่าเกลียดนะเอาจริงเออสำหรับมือใหม่ห้าดาวนี่ก็พอเล่นได้นะครับผมว่า skill เนี้ยค่อนข้างโอเคนะนี่คือมันวิ่งลุยเข้าไปเลยเนี่ยนะฮะเออเนี่ยนะครับผมเขาไม่กลัวมอนแหละฮะมงมอนเนี่ยต้องกลัวกูนี่กูโดนใส่ไปดีโอ้ยนี่แตกเลยแตกเลยเจอกูหน่อยอือหืออือหือโดนสวนอือหือเจ๋งว่ะเฮ้ยผมชอบปะเนี่ยเออดูเป็น skill ที่ดูปัญญาอ่อนดีเหมือนกันก็สมเป็นนารูโตะเขานะครับผมซึ่งตอนนี้เรามีตังค์เพิ่มมาอีกใส่ไปดิเฮ้ยตังค์เราเริ่มมาว่ะตังค์เราเริ่มมาแล้วว่ะสำหรับน้องๆที่อยากเห็นผม อีโวเป็นหกดาวเร็วๆนะครับรอก่อนนะครับดูอะไรปัญญาอ่อนปัญญาอ่อนแบบนี้ไปก่อนนะครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าเรามาเดือดแน่นอนนะครับผมวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะครับและที่สำคัญอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับผมที่พูดอย่างนี้ไม่ใช่จะปิดคลิปนะฮะแต่ว่าบอกไว้ก่อนนะครับผมซึ่งตัวนี้เราควรจะอัพไม่ไม่อัพแล้วไอ้เหี้ยสองตัวหลังนี่จริงๆมันไม่จำเป็นแล้วว่ะเราขายทิ้งไปเลยเน้นตังค์เน้นตังค์เออเดี๋ยวเราเอาเออวางวางไว้ตรงไหนดีวะเออจริงๆมันก็วางตรงไหนก็ได้นะครับคือกูไม่สนใจแล้วไอ้เหี้ยตอนนี้นี่กูเอ่อ Family of Naruto ว่ะเออมาดิครับนี่นารูโตะมากันสี่ตัวเลยนะฮะคืออัพเต็มเนี่ย เต็ม map ไปหมดเหี้ยมองไม่รู้เรื่อง คือสำหรับนารูโตะเนี่ยนะฮะเรายังเปิดเอฟเฟกต์ได้อยู่ในตอนนี้นะครับผมถ้ามันเป็นหกดาวมาแล้วอ้าวมันมาแล้วจุดจบของเรากำลังจะมาแล้วเออก็นั่นแหละนะมันก็เราก็น่าจะอยู่ได้แค่นี้แหละนะครับเพราะว่าตัวแอร์มันก็จะเข้าบ้านไปนั่นเองซึ่งตัวแอร์เลือดมันประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบนะครับผมแตกอยู่แล้วนะครับเออช่างแม่งเหอะที่ผายกูจะได้ปิดคลิปสักทีนะฮะซึ่งกว่ามันจะ ไปถึงบ้านกูเนี่ยนะฮะกูว่าน่าจะถึง wave ยี่สิบแล้วมั้งนะไอ้ที่ถ้ามึงจะบินด้วย speed แค่นี้นะเออนะครับผมอ่าแล้วก็เออวางนารูโตะเล่นๆกันไปเรื่อยๆเลยแล้วกันฮะผมกูไม่สนใจแล้วเอ้ยแต่มัน damage มันก็ยังพอไหวนะเออถ้าสมมติผู้เล่นใหม่เนี่ยมีตัวหลายๆตัวเนี่ยมาลงนะครับผมก็น่าจะเคลียร์ wave กันได้พอสมควรเพราะ skill มันเนี่ยจริงๆผมว่ามันเจ๋งดีนะไอ้ skill ที่เรียกร่างแยกมาตรงนู้นน่ะนะครับผมคือมันก็แบบช่วยเคลียร์ damage ได้ในจังหวะที่บางทีเราไม่คาดคิดไม่คาดฝันอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันก็น่าจะช่วยตัดกำลังศัตรูได้แล้วยิ่งเราลงได้ตั้งแปดตัวแบบนี้นะครับเราสามารถได้ไอ้ตัวนั้นมาได้ตั้งแปดตัวเลือดตัวหนึ่งมันตกประมาณสามร้อยมั้งสามแปด ยี่สิบสี่นะครับโอ้โห สองพันสี่นี่ครับแม่งคือสามารถตัดกำลังมอนได้เยอะเลยแต่มันก็แค่สำหรับมือใหม่ครับผมคือถ้ามึงมีตัวดีๆกว่านี้เนี่ยมึงก็ควรจะเลือกมาใช้นะครับมึงก็ไม่ควรใช้ตัวนี้หรอกแต่ที่ผมเอามาเล่นให้ดูในวันนี้เนี่ยเพราะว่าผมรักนารูโตะนะครับผมผมอยากให้ตัวนารูโตะมันมาเฉิดฉายในช่องผมให้ได้มากที่สุดนะครับผมเนี่ยวันนี้ก็จัดไปเนี่ยโอ้โหนี่ชงเชงชงชังตงปุงบังเลยเนี่ยไอ้เหี้ย โอเคนะฮะก็ตัวแอร์กำลังจะเข้าบ้านนะครับก็ลาก่อนนะโตะนะเออนี่ก็จะเป็นครั้งแรกและครั้งเดียวที่มึงได้สัมผัสพื้นในห้าดาวเนี่ยผมเพราะว่าในคลิปต่อไปเนี่ยเราจะต้องเจอกันในแบบหกดาวแล้วนะโอ้โหเหลือเหลือสองเหลือทำไมเออเฮียแตกทีกูไม่เคยลุ้นให้บ้านแตกขนาดนี้มาก่อนแล้วเนี่ย